สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับรายการ Career Focus ในตอนที่เราจะมาโฟกัสถึง 5 อุตสาหกรรมในอนาคต โดยเฉพาะในวันนี้ในส่วนตัวผมเองชนะศรีมาลานะครับ และก็ในส่วนของทางท่านจัดงานจังหวัดชุมพร คุณไพรัตน์สิริพันธ์นะครับ ก็ขอที่จะนำในส่วนของรายละเอียด ว่าในการที่เราจะเติม 5 อุตสาหกรรมนะครับในอนาคตเนี่ยเข้าไปต่อยอด เพื่อการพัฒนาเพื่อการขับเคลื่อนนะโครงสร้างต่างๆของประเทศเรา ดังนั้นวันนี้เราจะมาโฟกัสกันว่า New S Curve ซึ่งถือว่าเป็นรูปแบบการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่นี้นะครับมันจะมีอุตสาหกรรมอะไรกันบ้าง ที่จะทำให้เราสามารถแข่งขันสามารถให้เราก้าวต่อไปนะครับโดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเทคโนโลยีการผลิตต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น เราไปโฟกัสกันเลยครับ อุตสาหกรรมที่1ครับ เป็นอุตสาหกรรมนะครับหุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรม อุตสาหกรรมที่2ก็คืออุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ ในส่วนที่3เป็นอุตสาหกรรมดิจิทัล ในส่วนที่4ครับ เป็นอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ อุตสาหกรรมสุดท้ายอุตสาหกรรมที่5เป็นอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรนะครับ ทีนี้ก็จะมาแยกย่อยครับ จะให้ท่านได้เห็นกันว่าในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีความสำคัญและประเทศไทยของเราได้เปรียบในแง่ไหนกันบ้าง พูดถึงอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรม ในตัวนี้เนี่ยประเทศไทยมีแนวโน้มในการใช้วิทยาการหุ่นยนต์เนี่ยครับด้วยระบบอัตโนมัติในสายการผลิตมากขึ้น ดังนั้นเราต้องมีการสร้างฐานการผลิตหุ่นยนต์เพื่อสนองตอบนะครับความต้องการในประเทศหรือภูมิภาคอาเซียนโดยตรง ผมยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของหุ่นยนต์ที่ใช้ผลิตยานยนต์ หุ่นยนต์ที่ใช้ในการนะครับฉีดพลาสติก และหุ่นยนต์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะครับ มีหุ่นยนต์ประเภทไหนบ้างล่ะ ก็อย่างเช่นหุ่นยนต์นะครับที่เกี่ยวกับการดำน้ำทางการแพทย์ พวกนี้เนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นกันนะครับ เรามีความต้องการเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆและต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เฉพาะในส่วนของคนไทยเท่านั้น แต่เป็นอุตสาหกรรมที่โลกต้องการนะครับ ในส่วนที่2ครับ เป็นอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ ประเทศไทยเราเนี่ยได้ชื่อว่าเราได้เปรียบนะครับ ประเทศไทยทางภูมิศาสตร์เราเป็นศูนย์กลางของอะไรของภูมิภาคอาเซียนนะครับ ทั้งยังมีศักยภาพอย่างมากด้วย นะครับในการที่ พัฒนาอุตสาหกรรมขนส่ง และในส่วนของการบินอย่างครบวงจร ซึ่งถือว่าจะครอบคลุมทั้ง 5 ธุรกิจก็คืออะไรบ้างครับ ก็คือกิจการสาธารณูปโภคและบริการเพื่อการขนส่ง ถ้าเราพูดถึงในด้านนี้และเรามีจุดแข็งนะครับ ในการเป็นศูนย์รวม กิจการโลจิสติกที่ทันสมัย นะฮะ การบินการให้บริการซ่อมบำรุงอากาศยาน การพัฒนาพื้นที่โดยรอบนะท่าอากาศยานเนี่ยให้เป็นเขตอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูง การให้บริการฝึกอบรมนักบินและลูกเรือ นะครับรวมถึงบุคลากรทางด้านเทคนิค ยกตัวอย่างว่าเรามีความพร้อมในเรื่องนี้เนี่ย เรามีสนามบินอุตภเปาและเรามีสนามบินอื่นๆที่สามารถใช้นะในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ มาอุตสาหกรรมที่3ครับ ก็เป็นอุตสาหกรรมในเรื่องอะไรเอ่ยก็เป็นอุตสาหกรรมดิจิทัล อุตสาหกรรมดิจิทัล นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวโน้มที่สำคัญของโลกใบนี้นะที่ส่งผลต่ออุตสาหกรรมภาคการผลิตและบริโภค มันถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ในการดำรงชีพนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีอีคอมเมิร์ซนะครับสามารถแบ่งอุตสาหกรรมย่อยในกลุ่มนี้ออกเป็น2กลุ่ม คืออะไรบ้างนะครับ ก็คือกลุ่มที่มาจากความต้องการในเรื่องของ ดิจิทัล ของภาคธุรกิจ และกลุ่มที่มาจาก นะครับประเทศไทยสามารถพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมใหม่เพื่อการส่งออกได้ ซึ่งก็มีดังนี้ครับ 1. เป็นกลุ่มที่มาจากความต้องการด้านดิจิทัลของภาคธุรกิจ ในส่วนนี้ประกอบด้วย 5 ประเภท ก็คืออะไรบ้างล่ะครับ ก็คือธุรกิจการให้บริการและพัฒนาซอฟต์แวร์ การจัดตั้งศูนย์รวบรวมวิเคราะห์ข้อมูล การพัฒนาเมืองอัจฉริยะโดยใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งในและต่างประเทศ และ การบริการที่เกี่ยวกับหน่วยจัดเก็บข้อมูลประมวลผลออนไลน์และการป้องกันอันตรายจากโลกออนไลน์ครับ นั่นก็คือในส่วนของกลุ่มที่มีความต้องการด้านดิจิตอลของภาคธุรกิจนั่นเอง ในส่วนกลุ่มที่2ครับ ในส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มที่มาจากประเทศไทยสามารถพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมใหม่เพื่อการส่งออก ได้แก่อุตสาหกรรมอะไรบ้างก็มีอุตสาหกรรมนะครับสื่อสร้างสรรค์ และ แอนิเมชันต่างๆศูนย์วัฒนธรรมการวิจัยและออกแบบสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคต นะครับนั่นก็คือที่แบ่งมา2กลุ่มย่อยให้ท่านได้เห็นกันในอุตสาหกรรมประเภทนี้ อุตสาหกรรมที่4ครับ อุตสาหกรรมที่4เป็นอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพนะ มันเป็นอุตสาหกรรมที่คาดว่า จะเติบโตเร็วในอนาคต เพราะอะไรเหรอ เป็นอีกอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยต้องบอกได้เลยครับว่า เรามีศักยภาพที่สูง นะครับ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเรามีความพร้อมทางด้านวัตถุดิบ เรามีฐานอะไรเรามีฐานการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ เราสามารถสร้างพัฒนาอุตสาหกรรมเคมีชีวภาพแบบครบวงจร เราสามารถยกระดับอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน เรามาพัฒนาปรับปรุงเรามายกระดับกัน ทั่วโลกได้กำหนดไว้นะครับว่ามาตรฐานชีวภาพเนี่ย เข้ากับการค้า มันเป็นข้อนะเป็นข้อกำหนดที่โลกได้กำหนดกันเอาไว้ อย่างเช่น ไบโอพลาสติกในการหีบห่อเพื่อการส่งออก เพื่อที่เราจะก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจชีวภาพ เอาอนาคตใหม่กับการขับเคลื่อนเพราะโลกกำลังต้องการความยั่งยืน ดังนั้นตัวนี้นี่แน่นอนที่สุดนะครับ ว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วในอนาคต มาว่ากันในส่วนอุตสาหกรรมที่5ในกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ของพวกเรา ก็คืออุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรครับ เมื่อพูดถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ย เรามีหมอ เรามีพยาบาลนะครับ เรามีโรงพยาบาลหมอก็เก่งพยาบาลก็เก่งโรงพยาบาล ก็ทันสมัยนะ เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่ต่อยอดจากการรักษา การพยาบาล และการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่ประเทศไทยเรามีฐานเดิมอยู่แล้ว โดยเรามาเพิ่มธุรกิจด้านอื่นๆ ซึ่งประกอบด้วย2ส่วนด้วยกัน ก็คือ การให้บริการ สมัยใหม่ และในขณะเดียวกันก็เป็นการวิจัยและผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมถึงการวิจัยยาและผลิตภัณฑ์ การให้บริการทางการแพทย์นะครับผ่านอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟน การผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อการวินิจฉัยและการติดตามผลระยะไกล ส่งเสริมการวิจัยและผลิตยาที่ทันสมัย ส่งเสริมการวิจัยและผลิตเวชภัณฑ์โดยมุ่งเน้นในการผลิตยาชีววัตถุคล้ายคลึงนะครับดังนั้นเราจึงเห็นว่าอุตสาหกรรมการแพทย์แบบครบวงจรนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้คือ5อุตสาหกรรมในอนาคต 5 อุตสาหกรรมในอนาคตที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศไทย โดยมีพลังของแรงงาน ที่จะนำไปสู่ความมั่นคงและยั่งยืนในอนาคต ดังนั้นแน่นอนที่สุดแหละครับ รายการ Career Focus ในวันนี้เนี่ย ก็อยากจะบอกว่า ถ้าท่านมีบุตรหลานหรือว่าในส่วนของสมาชิกหรือตัวท่านเองเนี่ย วางแผนในการศึกษาเพื่อตอบโจทย์การมีงานทำในวันข้างหน้า นะครับ เราศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ หรือท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร หมายเลขโทรศัพท์ 077-504-364 ต่อ 18 หรือ www.doe.go.th วันนี้รายการ Career Focus ก็ต้องจากลาท่านผู้ ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะ มาย่อยนะครับ ว่าในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ย ท่านจะเรียนท่านจะศึกษา นะครับ ท่านต้องจบอะไรมาและก็จะมีงานทำได้ ใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับ วันนี้ในส่วนของทางท่านจัดหางานจังหวัดคุณไพรัตน์สิริพันธ์และในส่วนของตัวผมชนะศรีมาลานะครับ ต้องจากลาท่านผู้ ชมไปก่อน สวัสดีครับ